พร้อมรอความตื่นเต้นกับยนตรกรรมสุดแสนแข็งแกร่งจากเบนท์ลีย์แต่นี่คือจุดที่คนใช้รถส่วนใหญ่อาจพลาด เบนท์ลีย์มอเตอร์กำลังเตรียมเปิดตัวรถยนต์ที่จะเปลี่ยนแปลงกฎเกมในวงการรถสปอร์ตคูเป้รุ่น New Continental GT Supersports ในเดือนพฤศจิกายนนี้ณมหานครนิวยอร์กซึ่งจะเป็นการเปิดตัวที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นเมื่อคุณรู้ว่านี่คือรุ่น Supersports ที่ 4 ในประวัติศาสตร์ยาวนาน 100 ปีของเบนท์ลีย์และนี่ยังเป็นรุ่น Continental GT ที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังครั้งแรกที่มีน้ำหนักตัวถังเบาไปอย่างน่าทึ่งพร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่แท้จริงและตื่นเต้นให้กับผู้ขับขี่อย่างเต็มที่แต่ที่น่าสนใจคือรุ่นนี้จะผลิตจำนวนจำกัดเท่านั้นซึ่งหมายความว่าการครอบครองรถยนต์นี้จะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่การซื้อรถแต่เป็นการเป็นเจ้าของชิ้นงานศิลปะที่หายากการเปิดตัวจะเกิดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เวลา 20:30 น.ตามเวลานิวยอร์กและวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2568 เวลา 1:30 น.ตามเวลาอังกฤษสำหรับผู้ที่สนใจครอบครองรถยนต์เบนท์ลีย์สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสำรองเวลาทดลองขับได้ที่เบนท์ลีย์แบงคอกโดยบริษัท AAS Auto Service จำกัดผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เบนท์ลีย์อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยโทร 0809259999 หรือ 022611050 Line Official Account Bentley Bangkok คลิก https://lin.ee/cj8v แล้วคุณคิดอย่างไร รุ่น New Continental GT Supersports นี้จะเป็นรถที่คุณอยากครอบครองหรือไม่มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ